ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ทะเลอีกแล้วสามวันติด
อยู่ ทะเล สามวันแล้วอยู่ตรงนี้ครับ ทะเลหัวหินครับ เดินทางไปกินข้าวกันนะคะ โอ้ทรายสีสวยมันจะมีสีดำปนด้วยค่ะ
ยิ้มมาทุกคน ไม่ไม่ติดเท้าเลย
ตรงนี้คือร้านจันทร์สว่างนะคะ โอ้ทรายสีสวยมากเลยครับทุกคน โอ้โห กุ้งผัดเห็ดนะคะ สปาเกตตี้ผัดหอยลาย โอ้ น้องจีเนียจะกินกุ้งผัดเห็ดแล้วครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
ว้าว ขอบคุณค่ะ อร่อยเนาะ อันนี้เป็นปลาทอดสมุนไพรค่ะ เรียกมาเลย เรียกวักมือมา จะไปขี่ม้าครับ แม่บ๊ายบาย
กล้องไปด้วยเหรอ
ได้ไหมคะ
ผมถ่ายให้น้อง
ยาย
เออเหอะเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะ อย่างหล่อเลยครับน้องๆอ่ะไปได้เลยค่ะ
ทุกคนเราขี่ม้า เออ
หมาชื่อแฮปปี้
ม้าชื่อแฮปปี้นะ
แฮปปี้ใจดี
ทุกคนมาพามาทะเล
เออ หาดหัวหินสวยไหมครับ
สวย
ที่นี่คือหาดหัวหินนะ
ลมแรงมาก
ก็นึกว่าเล่นเกม แต่ถ่ายวิดีโอใช่ไหม เก่งมาก สนุกมากเลยครับ อืม เยี่ยมมากเลย อืมเก่งมาก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสามเนี่ยอยู่ทางนี้ลูกหนึ่งสองสาม แฮปปี้ตอนนี้ชื่อแฮปปี้ใช่ไหม
น่ารักเนาะ
อายุเก้าขวบ
อืม
เก่งมาก
อืมอืม
ใจดีนะครับเป็นม้าใจดีถ้าม้า
อืม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงด้วย
เก่งครับ
เขากำลังทาสีเรือกันนะคะ
แล้ว